ที่ผ่านมา 12 ปีเนี่ยเราได้โตแบบต่อเนื่อง แล้วเราทางบริษัทแม่ก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามองแล้วเนี่ย เมืองไทยเป็นตลาดของโลกเขาเรียกว่า Kitchen of the World นะครับเราคิดว่าเรามี opportunity ที่จะช่วยส่งเสริมกิจการส่งออก แล้วก็ผู้ผลิตอาหารในประเทศไทย เราจะเติบโตไปเรื่อยๆ และจะลงทุนไปต่อแบบต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าตลาดเมืองไทยยังไปได้ดีทีเดียว เพราะว่าตลาดเมืองไทยเนี่ยมีมาตรฐานที่สูง แล้วก็มาตรฐานของเมืองไทยเนี่ยสูงสุดในโลกนะครับ เป็นที่ยอมรับของตลาดใน UK อเมริกา แล้วก็ทุกประเทศเนี่ยนะเวลาเขามองถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับว่า เป็นอุตสาหกรรมที่ว่า มีอะไรมี GMP มีพวกมาตรฐานสูง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตลาดของอาหารเนี่ยนะมันไปได้ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะมีการ downtrend กันไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องนะครับ วันนี้ไม่ใช่จบแค่นี้นะครับ เราที่วันนี้เห็นเนี่ยจะมีบริเวณตรงนี้ เพื่อสร้างอนาคตในรายใหม่ เราจะเติบโตไปเรื่อยๆ ตรงนี้อีกประมาณ 2 ปีก็จะมีรายใหม่มา เพราะฉะนั้นเราไม่ได้หยุดแค่นี้เราจะผลิตขยายตลาดไปเรื่อยๆ ในแง่ของเครื่องจักรกำลังผลิตแล้วก็ความหลากหลายของสินค้า ผมสามารถตอบได้ว่าเราตามมาตรฐานฮาลาลอย่างวันนี้ก็จะเห็นนะครับมีเจ้าหน้าที่ฮาลาลมาโรงนี้กำลังอยู่ในระหว่างการขอฮาลาลแต่โรงงานปัจจุบันเนี่ยเรา comply กับฮาลาล requirement เพราะว่า หน่วยงานของเราก็ได้สนับสนุนเรามาตลอด ต้นปีนี้ก็เพิ่งมาตรวจเพราะฉะนั้นในแง่ของฮาลาลเนี่ยเราเป็นโรงงานที่ comply กับฮาลาล ทุกเรื่องเลย ของฮาลาลเนี่ยทางฮาลาลมีมาตรฐานที่เข้มงวดมากๆ ขั้นตอนเราจะต้องยื่นเอกสาร พวกวัตถุดิบที่จะใช้ แล้วก็ขั้นตอนก็คือทางฮาลาลก็ต้องมาตรวจเรา เพราะฉะนั้นนอกจากเอกสารแล้วจะต้องมีหน่วยงานฮาลาลมาตรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยค่อนข้างจะผ่านมาตรฐานที่รัดกุม แล้วก็หน่วยงานฮาลาลทุกปีเขาจะมาตรวจประมาณสักมาจะมาทั้ง 5 ท่าน ของเราเนี่ยทางฮาลาลที่เราผ่านมา 15 ปีเนี่ยแกค่อนข้างพอใจกับทางเราเพราะเราได้ทำตามเงื่อนไขของฮาลาลทุกประการ ยากไหมยากแต่เราสามารถทำได้ ผมคิดว่าไอ้ อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยผมว่ามันโตอย่างได้ต่อเนื่องเลยนะที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยกลายเป็นช่วงที่วิกฤตเป็นโอกาสเราโตอย่าง ช่วงเวลามันมีวิกฤตบริษัทอาหารจะโตแบบทำไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราโตไปได้เรื่อยๆ เมืองไทยเนี่ยเป็น hub เป็น center ของการผลิตนะครับแล้วก็เนื่องจากคุณภาพของสินค้าคุณภาพของคนเพราะฉะนั้นผมมองแล้วอนาคตของอาหารเนี่ยมันจะไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดตราบใดที่เราทำตามนะครับ
Thailand is well located within Southeast Asia. It has very high work standards and skilled workers, so that is what we need in the production of our products. Chris mentioned GMP, good manufacturing practices, very important to our business. As I mentioned before, we see continued investment in Thailand. As our associated customers grow, we will be there to support that growth. We view Thailand as our central production facility for the Southeast Asia market. Thailand is within close reach of our other markets, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Singapore. So it's easy access from Thailand to support those other Southeast Asia markets. The Newly Weds Foods as a global company is undertaking sustainability programs. Here in Thailand, we're advanced in what you call Scope 1, Scope 2, Scope 3. We're in our Scope 1 finalization and moving forward to setting targets for Scope 2. So this is an ongoing activity of Newly Weds Foods globally. Right, in terms of domestic consumption, it's about 80% and about 20% for direct export. But also I need to mention that we supply a lot of processors in Thailand that then export into overseas markets. So indirectly, majority of our product will find its way into international markets. Oh, I think Thailand has a fantastic future for food industry. Chris mentioned the kitchen of the world, and we've been in Thailand for 35 years, and we've been part of that evolution. So we're very confident that Thailand will continue to grow as a food hub for the world.